กับเพื่อนๆภายในห้อง เป็นของสีฟ้าค่ะ ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา เป็นการคัดลายมือวิชาภาษาไทยค่ะ ก็จะมีการคัดลายมือทุกๆกิจกรรม แล้วก็ทุกๆสัปดาห์ค่ะ ของภายในห้องเรียนศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เป็นการศึกษา ได้เข้าร่วมประกวดวาดภาพวรรณคดีของความสำเร็จค่ะด้วย รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันประวัติศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื่องในวันวิชาการรสจครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
นะ แล้วในสังคมโรงเรียนเพื่อนรอบข้าง หนูมีบทบาทยังไงมีส่วนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เช่น
เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในงานศิลปะของเรานะ ไหนขออนุญาตว่าภาพแรกนั้นของหนูหรือเปล่าครับ ภาพที่เป็นดอกบัวอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ
ค่ะ ดอกทานตะวัน
ใน
ค่ะ เป็นภาพของหนู
อ่าภาพนี้ใช่ไหมมองเห็นใช่ไหมครับ
อ๋อ
เนี่ยครูมองภาพนี้ก็มองแบบมองเฉยๆอะมองแบบไม่มี
แม้จะ สังคมรอบกายจะไม่
ลองลองพูดถึง เรา นะ
ก็ มาจากความ
ถามว่าในกิจวัตรประจำวันของหนูอะ หนูทำ
ว่ากิจกรรมที่ได้เข้าร่วมก็อาจจะไม่ได้เรียนในคาบเรียนบางคาบแล้วก็มีการ ในส่วนของตรงนั้นตรงนั้นค่ะ แล้วก็ ก็ ก็จะ มีการสอนให้กับเพื่อนๆที่สนใจทางด้านศิลปะ ค่ะ
หนูเลยอาสาไปสอนเพื่อนๆด้วย
ค่ะ
ให้หนูมอบหมายให้เป็นผู้นำทางทางด้าน
เหมือนกับว่าดิฉันก็มีผลงานทางด้านศิลปะค่ะ ถ้าเทียบกับ ชาติอื่น
แสดงออกยังไงบ้าง
ก็
ในความภาคภูมิใจนี้ค่ะ
จากผลงานนะคะ ก็เสาร์ที่เรียนพิเศษค่ะ
อ๋อเสาร์ที่เรียนพิเศษเพราะฉะนั้นสัปดาห์นึงจะได้รับแล้วเดี๋ยวผมจะขอ
ค่ะ
อ่ะขอบใจมากนะลูกนะสำหรับเด็กคนนี้
ผมจะในลูกฟัง คือเขาทำงานด้วยตัวเอง
คือรูปรูปต่างๆเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กศิลปะรวมทั้งเขาด้วยก็จากนี้ก็จะเป็นการแนะนำชื่อเสียงของโรงเรียนด้วย แล้วก็เป็นการช่วย
ห้องเรียนนะคะ แล้วก็ รับผิดชอบในหน้าที่การในวันอังคารทำเวรนะคะ ในส่วนที่เขาก็จะมีถังขยะมีไม้กวาดมีอะไรเงี้ยบางทีเออพลอยเอ้ยมีขยะนะ เก็บหน่อยลูก
สามสี่
นอกนั้นจะเป็นสามสี่ห้าค่ะ
ในในกลุ่มห้า
สามสี่ห้า
จะถามพิชยาว่าทำไมวันนี้ ทำไมนักเรียนพระราชทานมต้นทำไมไม่เป็นพิชยาทำไมเป็น
ประทับใจอะไรในส่วนของที่ที่เป็น
ซื้อ ฝากมาฝากเพื่อนๆในห้องหรือเวลาเพื่อนเดือดร้อนเนี่ยเขาจะช่วยเหลือเสมอค่ะ ไม่ไม่ค่อย
งั้นผ่านแค่สามรอบเข้ารับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระบาทครับนักเรียนครับ แล้วก็ผู้ปกครองครับ ตบมือให้กับนักเรียนของเราครับผม
ดิฉันนางสาวหทัยวันเทพมาลี ชั้นมัธยมศึกษานางสาวหทัยวันเทพมาลี ชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ เกิดวันพุธ ภาพเมื่อกี้นะคะ ได้ทำงานคู่กับรุ่นพี่นะคะ ในการเขียน storyboard ค่ะ แล้วก็นอกจากการทำงานแล้วนะคะ ก็จะมีการ present งานให้กับคณะกรรมการดูค่ะ นี่เป็นภาพในโครงจากโรคระบาดต่างๆนะคะ และนอก
มีตก
ไม่ทันค่ะ
ว่าเหรอครับเยอะแยะมากมายเนาะ แต่เราก็มีเหมือนกับมีมีคนที่เราใจของเราเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะ เราคิดว่าเรามีใคร
ที่สอนค่ะ มีทั้งอาจารย์อาจารย์ท่านก่อนนะคะ ก็เป็นมายังไงค่ะ จิตรกรที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเหรอคะ ก็ชอบหลายท่านค่ะ แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ซึ่งก็จะมีเหมือนกับการจ่ายเงินไปแต่ละวัดอะค่ะ
ตรงนี้
ซึ่งเออเหมือนกับว่า มีการต่อสู้
ผูกโยงไปในในเรื่องของการเมืองได้ในด้าน
เข้าไปใส่ในภาพค่ะ
มัน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการของทางโรงเรียนเลยมากกว่า
ขายเท่าไหร่
ภาพครั้งแรกของหนูค่ะ ภาพนี้เป็นภาพจิตรกรรม
อย่างเช่นอาจารย์เฉลิมชัยเนาะ ท่านหนูเคยดู ถ้าถ้าเรามีส่วนร่วมมีจุดหนึ่งที่วาดภาพ แปดสิบสี่
ตรงนี้นะคะ มองขึ้นไป จริงแล้วมัน
เนี่ย ทั้ง
แต่ปสามแล้วก็คือเข้าชมรมศิลปะ
ในในฐานะนักเรียนเขาเป็นประธานนะครับก็คือหรือเราไม่รู้จักโตเนี่ยน้องจะพึ่งพาใคร
ตัวของน้องเนี่ยคุณครูเชื่อว่าทุกอย่าง
ถ้าให้พูดถึง หทัยวันหรือที่เพื่อน
มันได้ภาพฉายภาพเดียวในกิจกรรมเด่นพอถึงกิจกรรมเด่นเนี่ยมันมีสามกิจกรรมสาม